ขณะนี้เรา ก่อนจะถ่ายรายการนะพอดี พ่อค้าติดภารกิจขายของนะเราต้อง ช่วงนี้ก็เรียกว่าช็อตหนักมากช็อตหนักมากจริงๆถ้าใครติดตามในเพจมันไม่ใช่ของเล่นๆจะเห็นว่าพ่อค้าช็อตหนักมากเพราะถึงขั้นต้องโละของตัวเองออกมาขายแบบบ้าระห่ำแล้วนะฮะ ก็ยังไงถ้าใครได้ไปติดต่อซื้อนะฮะก็อย่าไปต่อราคามากนะครับเพราะว่านี่ก็ลดชิบหายแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้ก็เนี่ย นั่ง จัดอะไรอยู่นะฮะเละเทะเละเทะตอนนี้ของเขิงแม่งกองกระจุยกระจายไม่ได้ถ่ายรายการนะของที่กองอยู่คือของที่โละมาขายนะครับเรียกว่าขนาดของเก็บยังต้องโละมาขายแล้วนะฮะช็อตไม่ช็อตก็ นะครับอยากทำบุญก็สามารถติดต่อหาซื้อได้ในเพจมันไม่ใช่ของเล่นๆนะครับ
ทำบุญเลยนะ
เป็นกุศลนะถือว่าเป็นกุศลเลยอะตอนนี้หน้าที่นี้เรียกว่าเป็นกุศลเลยนะครับสำหรับใครที่มาติดต่อซื้อโดยไม่ต่อราคานะ เฮ้ยอ้าวอ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปโดนอะไรวะอ๋อมีปุ่มเหรอ นี่ซาวรอไม่แปลงร่างสักที
อ๋อมีเพลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวพอแปลงร่าง อามาซอน ไม่ใช่แล้ว ทำท่าไม่ตายเฉยเลย อ๋อ น่าจะบิดได้สองข้างเนาะ ดับเถอะดับไงเนี่ย นี่มีเสียง พี่จินต้องผมยาว มีแป้งไหมเอาแป้งมาโรยข้างหน้าพี่จินต้องผมขาวข้างหน้า
นะต้องผมขาวด้วยเหรอ
ก็จริงๆมันผมทองไง มันไม่มีสีทองเอา กูเคยเอาแป้งโรยพอได้อยู่เยี่ยม แปลว่าถ้าพูดผิดอีกกูจะกระซวกมึงให้ดู เราน่าเกลียดชิบหายเลย อุลตร้าแมนเซเว่น
ไม่พร้อมตอนนี้มีสองอย่างที่ผมกินคือ มันจะมีชีสเค้กสตรอเบอรี่หนึ่งอันแล้วก็แพนเค้กสตรอเบอรี่
ทำไมกูไม่คุ้นเลยวะ
สุดยอดมากพี่
แสดงว่าเซเว่นกูไม่มี
สุดยอดมากพี่
เนาะ
ใช่ไหมสุดยอดมาก
ชีสเค้กสตรอเบอรี่นะ
ชีสเค้กสตรอเบอรี่ก็อร่อย
เป็นที่อยู่ในตู้แช่เหรอ
ที่ไม่
หรืออยู่ในไอตู้ใหม่มัน
ตู้ที่มีพวกเอคงเอเคอะพี่
อ๋อโอ้ของกูไม่มี
สุดยอดมากพี่บอกเลย
เดี๋ยวพี่ก้าลองพูดนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อามาซอน
ฮัลโหลครับพี่มุ้ย ครับ
ต้องลองดู โอเคมา
ไม่น่าเอาผ้าดำออก ไป
โอเคมาไปเลยนะ
เอา
โอเค เสร็จแล้วครับ ได้เดี๋ยว mark ก่อน mark โอเค เซต พร้อมแล้ว and action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นครับผม
อ่ะพอแปลงเสร็จแล้วก็พูดซะหน่อยเอารอ ก็พูดสิ พอโดนเหยียบตีน โมโหแล้วโมโห ไม่ใช่นะ
เดี๋ยว กูว่าไอ้สัตว์ยับเลยว่ะมึง
เราขอเหรียญ ต่อได้แล้ว
เอาอย่าเพิ่งเปลี่ยนสิเอาหน้าเดิม
เอ้ยไม่ได้ถ้างั้นจะพูดดีๆก่อนไหมก่อนที่เราจะจัดเราตัดเข้าเดี๋ยวต่อไปเป็นโชว์ช่วงเสียงเลยไหมเนี่ย เอาดีก่อนไหม
ไม่เดี๋ยว ยังไงอ่ะไม่เมื่อกี้มันก็ถ้าจะให้พูดตั้งแต่ของก็แป๊บเดียวเหมือนกันเพราะมันก็ไม่ยังไม่เยอะมาก
เพราะของอะโอเคแล้วล่ะ
ของเห็นกันเลยใช่ไหม
ของโอเคหมดแล้วล่ะแต่แค่เมื่อกี้มันมาตายตรงไอ้ตรงนี้เฉยเพราะมันต้องแช่นาน เนี่ยค่อนข้างเก็บได้หมด
ไป
เออขอดูก่อนว่าไอ้ตอนช่วงแปลงร่างครับ
ซิกมาเก่งมากเลยนะ
เก่งไม่เก่งมันเก็บไอ้สองตัวนั้นน่ะต้องมาช่วยกันลุมอ่ะ
อะไร เอโอเมก้ากับอัลฟาแพ้อ่ะ
เพราะมันไล่สู้กันทีละตัวต่อตัวเลยอะ ซิกมาได้เปรียบคือซิกมาไม่ต้องกินไงไม่พลังเพราะนั้นพลังไม่หมด
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะทำไมมึงไม่ต้องกิน
มันเป็นศพ
ฮะ
มันเอาศพมาทำ
อ๋อซิกมาตายไปหาไปแล้ว ก็เลยเหมือนเป็นซอมบี้
ใช่
เหี้ย
เอาศพมาทำเป็นทหารรบอามาซอนเลยไม่ต้องกินแต่
ช่วยแทงไง
เออไอเนี้ยตรงนี้ไม่มีปัญหาเว้ยกูวันนั้นกูก็ทำแม่งกูก็ล็อกแล้วกูก็บิดบิดเจ็บมือเลย เดี๋ยวทำให้
กูถามมึงหน่อยมึงถอดออกมาทำไม
โอ้
มึงถอดทำไม
แม่ง เออแม่งแข็งเงี้ยวันนั้นอ่ะกูก็นั่งปวดมืออยู่ตอนกูทำคนเดียว มึงบิดแรงไปเว้ย โอ้ขนาดมึงกล้ามึงยังไม่สามารถบิดได้ดิแล้วกูอยากกูยัง
ผมไม่กล้าบิดแรงกันไปกูมันหากูทำผม
นี่ โอ้ยไอสัตว์กูเกลียดคำตอบมึงมากไอ้เหี้ยมึงบิดเลยไอ้สัตว์กูจะไม่บิดแล้วไอ้เหี้ย
ว่า
เดี๋ยวบิดแรงไปถึงไม่หักโอ้โหมึงก็สรรหาคำตอบแล้วไอ้เหี้ย
ก็ว่ามันก็
โอ้โห เหี้ย
โอ้เฮบิกเก็บยังไงวะเนี่ย
ฮะ
เฮบิกเก็บยังไงวะเนี่ยไม่เลย
เมื่อกี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่
รอ เออเมื่อกี้ยังไม่ทันบิดเลย
เออ หรอ
อ้าว
เดี๋ยวของกูเหรอไหน
ไม่ได้บิด ลองมันหักนะ
มีกาวอะ
มึงสองคนยังไม่ออก กูไข่
โอ้โหเหี้ย สุดๆว่ะ นี่วันนี้มันเลื่อนว่ะ
โอ้โห โอ้โหวาซากิต้องบิดแน่นมากเลย
ไม่ได้บิดแน่นมันมีปัญหาเต็มวาแล้ว
หรอ
เออ ใครจะไปบิดแน่นขนาดนั้น แต่กูงงทำไมมันบิดมันแน่นอย่างนี้
สำหรับการถ่ายทำวันนี้นะครับเราคงต้องพักไว้เท่านี้ก่อนตอนนี้เรามีปัญหาในการไม่สามารถใช้กล้องได้แล้ว นี่แหละครับความบันเทิงของการถ่ายทำรายการในแต่ละวันของเรา
ให้ เอาถุงมือถุงมือ
ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะให้คุณดูให้จบผมคิดว่าวันนี้แม่งคงไม่จบแล้วล่ะครับ
แล้วที่ไม่ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันตอนหน้าแล้วกันนะครับยกกองยกกอง
ข้าคือตัวโกงที่ชั่วร้ายที่สุดในปัตตภี หลังจากกินไข่ต้มแล้วข้าจะขอขยี้เจ้าด้วยความชั่วร้ายทั้งหมดที่ข้ามี <laughs> อามาซอน แปลงร่าง สุดยอด เป็นไง เดี๋ยวได้ดูในคลิป รอดู รอดูซา อามาซอนชั่วร้ายจริงเลยกู <laughs> พอแล้ว ชั่วร้ายพอแล้ว